เจียงซือ ผีดิบจีน ผีดิบจีน หรือภาษาจีนเรียกกันว่าเจียงซือ เป็นความเชื่อทางไสยศาสตร์ของลัทธิเต๋าที่เชื่อว่ามีคนตายศพจะต้องถูกฝังในบ้านเกิด ในสมัยโบราณการคมนาคมเต็มไปด้วยความลำบาก นักบวชในพื้นที่ลัทธิเต๋าจึงทำพิธีปลุกศพขึ้นมา ให้กระโดดตามโดยเป็นขบวน และจะมีการสั่นกระดิ่ง เพื่อให้เป็นจังหวะ ซึ่งถือว่าเป็นพิธีลับห้ามให้คนทั่วไปเห็น อีกด้านหนึ่งเชื่อว่าเจียงซือผีดิบจีน อาศัยอยู่ในโลงศพหรือถ้ำในเวลากลางวัน และเวลากลางคืนจะออกหากินโดยการดูดเลือดของมนุษย์และสิ่งมีชีวิตต่างๆ ด้วยการกระโดดไปมาและไล่กัด ผีดิบจีนจะทำผมเปียยาวๆ สวมหมวกมียันแปะที่หน้าผาก หน้าขาวซีด สวมชุดนอนขุนนางในสมัยราชวงศ์ชิง เคลื่อนที่ด้วยการกระโดด ถ้าจะหนีต้องกลั้นหายใจแล้วผีจะมองไม่เห็น หรืออีกวิธีหนึ่งคือการเอาเมล็ดพืชหรือเมล็ดข้าว วางไว้ตามบ้าน หน้าบ้าน หลังคาบ้านและตามทางเดิน เพื่อเป็นการถ่วงเวลาให้ผีเจียงซือนั้นนับเมล็ดข้าวจนถึงเช้า เมื่อมันจะใกล้เช้ามันก็จะกลับไปเพื่อหนีแดดก่อนที่มันจะตาย